ทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมปุณอีกแล้วนะครับกับเกม Minecraft ในเซิร์ฟ GTA ครับ
งั้นกูสิบอกให้ก็ได้
ตอนนี้นะครับกำลั
อีคำแก้วกับคุณพลสมพร
งจะบอกคนอื่นนะครับ ว่ากำลังอัดคลิปอยู่
ผิดพี่กันแล้ว ฮะ
อัด
ว่าไงนะ
คลิปอยู่
แม่นความจริงอยู่บ่คำแก้ว
เรียบร้อย โอเค เรามาเล่นกันเลยครับ
พล มันไม่จริงใช่ไหมพล พลบอกพิมสิคะ ว่านางนี่มันโกหกอ่ะ
โอเค งั้นเราจะ TPA ไปหาแฟนผม
ผมกับคำแก้ว
แป๊บอ้าว ไม่อยู่ แล้วแต่ไม่เป็นไร
เราผิดผีกันจริงๆครับ
โอเค อะไรเนี่ย แก๊งอะไรเนี่ย
ทำไมพลถึงทำอย่างนี้
เจอ ไปแหละ
ทั้งที่พิมอยู่ข้างพลมาตลอด
กำลังอัดคลิปอยู่
แต่พลกลับไปคว้าเอาผู้หญิงไม่มีหัวนอนปลายตีนอย่างนางคำแก้วมาเป็นเมีย พิมไม่ดีตรงไหน พิมสู้นางคำแก้วไม่ได้ยังไงคะพล
อยาก
พลบอกพิมมาสิคะ
ออก
ไม่ใช่คุณไม่ดีพิมพ์
YouTube บ้าง
แต่ผมไม่ได้รักคุณ แล้วอีกอย่างก็
ขายขี้หน้าไป 5 บาท10
GG ดูซิว่ามีใคร
บาท
อยากออก YouTube บ้าง
เสือกแพงอีหลี ขันเศร้าบานหูขึ้นมาเสี่ยวหน้าไปสุกที่ใสเนาะ
ลำเจีย สิเฮ็ดจังซี่ได้จังได
มานี่จิ
ก็เรื่องวุ่นวายยังบ่พอ
ใคร อยาก
ยังมาล่วงเกินลูกข่อยอีก
ออก คลิป
ข่อยบ่น่าสวยจะไว้เลย
แม่ แม่ อย่าไปเชื่อคำเขาเว้าเด้อ
นี่นะครับ ทุกคนที่เห็นนี่เขาจะออกคลิปหมด คนบางคนที่มีถนนหนทางผม PVP ไม่ค่อยเก่งครับ ถึงแม้ของเทพก็ตามที่
ขอโทษครับน้า
คือส่วนใหญ่ผมชอบ ไปงานที่แบบ
ผมไม่รู้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาแบบประมาณแบบ
ผมรักคำแก้ว
คือว่าคนนี้แหละครับแฟนผมโอเค
ผมจะแต่งงานกับคำแก้วครับ
PVP อยู่นะนี่
ผมสัญญาครับ ผมจะดูแลคำแก้วไปตลอดชีวิต
จุเอาตีไม่เข้าขี้โกง เฮ้ยออกไปเหอะแต่งานอี
บ่เป็นหยัง บ่ต้องมายุ่งกับชีวิตข่อย เรื่องมันรู้ไปแล้ว เจ้าเฝ้าเมืองกรุงเทพไปซะ
โอ๊ย
ข่อยไม่อยากจะเห็นหน้าเจ้าอีก
PVP อยู่ โอ๊ย เออจะตายอยู่แล้ว มันปันปลื้อ มันปันปลื้อมันปันปลื้อตีไม่เก้านี้มันตีไม่เก้า
คิดว่าทำมารยาสาไถ แล้วคนเขาจะยิ่งง้อเธอหรือไง
โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บห้าวเจ็บห้าวเจ็บ
ข่อยบ่ได้คือจังสั้น ไม่คิดได้ไงล่ะ
แหลกมากครับจังหวะนี้
ถึงได้แย่งความรักของคนอื่นได้ลงคอ
เฮ้ย โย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 
เห็นเงียบๆหมิ่นๆไม่คิดเลย
ตีที่กระเด็น เอานกแป๊กไปกิน
ว่าจะระดิกระดิกอยากมีผัวจนตัวสั่นเศร้าปากเป็นได้แล้ว พอจังสั้น
knockback
สิหาว่าข่อยบ่เตือนเนี่ย
2 sharpness เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้
อย่าคิดว่าแกแย่งคนไปได้แล้วแกจะมีความสุขนะ
sharpness 4ใช่ปะ เออใช่ sharpness 4
ผู้หญิงอย่างแก
เออ
มันก็เป็นได้แค่นางบำเรอชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นแหละ ไม่มีผู้ชายคนไหน
โอเคเรียบร้อย
คงโง่ที่จะคิดจริงจังกับผู้หญิงว่างเปล่าอย่างเธอหรอก
ขอทิ้งอย่าให้เลือ เรียบร้อย2คน
อีกไม่นาน
triple kill
พอผลก็กลับกรุงเทพ
เฮ้อ อย่าเล่นปืนสิจ๊ะเด็กดี เด็กดีของอัวอย่าเล่นปืนอัวเกลียดปืน เพราะอัวจะ PVP ไม่เก่งถ้าใช้ปืนนะเจ๊ เลิกก็เอาแต่ปืนปืนปืนมาเนาะกับสปาวเลย
นี่พล ถึงมึงจะรักคำแก้วอ่ะแต่มึงก็ไม่น่าไปด่วนได้ใจเร็วหักหาน้ำใจคำแก้วเขาแบบนั้นนะเว้ย นี่ถ้ากูเป็นคำแก้วนะ
PVP อยู่
กูก็คงจะโกรธเหมือนกันละวะ
เฮ้ยไอ้นะ
นะ
นี่ตกลงว่ามึงจะซ้ำเติมมันหรือมึงจะปลอบมันแน่ๆวะ
เจ๊
เอ้ากูพูดความจริงอ่ะ จริงๆแล้ว
PVP เสร็จแล้ว
กูยังไม่ได้เกิดคำแก้วหรอกวะ
PVP
อ้าวแล้วทำไมมึงไปบอกกับน้าทำปองแบบนั้นวะ เออ
เสร็จ
ก็กูรักคำแก้ว
แล้ว
ถ้ากูไม่บอกไปแบบนั้น คำแก้วก็ไม่ยอมแต่งงานกับกูดิวะ
เสร็จแล้ว
โอ้
Top
โอ้ย
นี่พล
TPA MILK
มึงจะแต่งงานอยู่กินกับคำแก้วที่รอไม้ป่านี่จริงๆเหรอวะ มึงแน่ใจนะเว้ย ว่ามึงจะเอาชีวิตทั้งชีวิตมึงอะมาทิ้งไว้ที่นี่อะ
โอเค
คิดผิดอะมึงคิดใหม่ทันนะเว้ยเพื่อน
อย่าพี่โน้ต
กูเป็นคนทำให้คำแก้วต้องเสียหาย กูก็ต้องรับผิดชอบ กูจะไม่ทิ้งคำแก้วไปที่ไหนทั้งนั้นแหละ
อัด คลิป อยู่
แล้วมึงจะอยู่ที่นี่ยังไง
นะ
งานการมึงก็ไม่มีทำ ความเป็นอยู่ก็อัตคัดขัดสนแบบเนี้ย มึงอยู่กรุงเทพอะสบายกว่าเยอะเลยนะเว้ย แล้วไหนจะกำนันแย้มอีกอะ คอยรังควานมึงคำแก้วไม่มีหยุด มึงไม่กลัวเหรอวะ
อยู่ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกเฮ้ย กูไม่กลัวว่ะ เพื่อคำแก้ว กูยอมทั้งนั้นแหละ
ลง YouTube โอเค อเกรอเกรดูซิว่าเขาจะตอบมาว่าอะไร channel ชื่ออะไร แป๊บนะ
ถึงได้แย่งความรักของคนอื่นไม่ลงคอ
บูม
คิดว่าแกแย่งคนไปได้แล้วแกจะมีความสุขนะ
แม่ บูม แมน
ผู้หญิงอย่างแก
บอย
มันก็เป็นได้แค่นางบำเรอชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นแหละ
ใช่ไหม บูมแมนบอย
ธิดา
ชื่อ channel เราเขียนยาก มี หวานมีตาย จีจี
มันก็เป็นได้แค่นางบำเรอชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นแหละ
โชทับโฮม
คำแก้ว
เดี๋ยวให้ดูบ้านเรานะครับ ใครจะเข้าแคนผมก็รีบเข้านะครับตอนนี้รับแคนอยู่ประมาณ
บ่ต้องไห้ดอก
3 3 4 5 6 7 8 9 10 กี่คนก็ได้ครับแล้วแต่ครับ
มันก็สิเป็นเวรกรรมที่ลิขิตชีวิตไว้จั่งซี้
มาเราไม่มีการเต็มครับ เต็ม15คนพอโอเค
แต่ข่อยบ่ได้ฮักเพิ่น
ฮักก็ว่าฮัก
อันนี้ก็บ้านของ ผมที่เพื่อนมาช่วยสร้างนะเจ๊
ตั๋วไผก็ตั๋วไป ตั๋วเจ้าของบ่ได้ดอก
ทับ TPACCEPT
จั่งใดเจ้าสองคนก็ผิดผีไปแล้ว
มานี่สิ โอ้ยแหลกแหลก
แต่งงานนำเพิ่นให้แล้วๆเถาะ
มันแหลกนี่มันแหลกแต่ เข้าบ้าน
เป็นหยังแม่
นี่ก็บ้าน
คืออยากให้ข่อยออกจากกันหลายแท้
นี่คือบุคคลที่ช่วยสร้างบ้านเรานั่นเอง่
บ แม่ก็ห่วงเจ้านั่นล่ะ
ขี้เกียจอ่านนะครับอันนี้ชื่อผมอันนี้ชื่อแวน
แม่ยิ่งโตผู้เดียว
ส่วนอันนี้ก็ชื่อคนที่ทำโพลให้
บ่วายสิถูกถ้าเจ้ามารังแก
เดี๋ยวผมจะอาจจะสอนใช้คำสั่งเกี่ยวกับแคลนด้วยนะครับเดี๋ยวลงลิงก์เลยนะครับ
เบิดแม่แล้วเจ้าสิให้จั่งใด บ่ต้องไห้แล้ว
โอเค เดี๋ยวรอ10 นาทีแล้วผมก็จะจากลาทุกคนนั่นเอง นาย ไล ใครคือนายการ เดี๋ยวเขาไปดูโอ้ดีดีดี คนนี้แหละค่ะแฟนผมไง ห้ามแย่งนะ
แม่สิเต็มใจที่สิฮัก
อาหาร
ถึงสิเจ็บหัวแม่ก็ยอม
อันนี้คือ ถ้าใครเข้าแคนผมก็จะมีอาหารให้เนี่ยครับ ถ้ากดปุ๊บมันก็จะเด้งอาหารออกมาให้ เอาเฮ้ยอาหารไปไกลเกิน ก็แหกกดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเขาเจอเพิ่งเห็นนะเนี่ยมีหางด้วยแหละ คิดยาก
ผมคุณตั้งทะเลอะไรนะ
อ๋อเพิ่งตื่นล้อเล่น ที่ใด เกิดกับใครมันบ่สำคัญ ฉันจะอยู่ตรงนั้นไม่หายตามกาล เวลา ผมเพื่อนเยอะครับ
กล้วยไม้ป่ามันกินบ่ได้
CCEPT
แหลกน้ำอิหยังก็บ่ได้
กล้วยไม้สีสวยแบบเนี้ย เหมาะกับคำแก้วนะ
เอ้ยไม่มีอะไรทุบก่อนทุบก่อนทุบก่อนเฮ้ยจุ๊บไม่มีอะไรครับ มาอย่างเนียน เดี๋ยวมีคนจีบได้ ไหม ไม่รู้ แต่
เจ้าฮักพ่อทศพลแม่นบ่
รัก ตัวเอง คน เดียว
บ่แม่น
โอเค
ถ้าซั่นเจ้าสิเก็บดอกไม้ที่เพิ่นให้ไว้เฮ็ดหยัง
ลืมเขียนชื่อ
ยามเพิ่นเดือดร้อน้เจ้าก็เป็นห่วง
ไม่รู ว่ามีคน มาจีบ
ยังจิปากแข็งอีก
หรือเปล่า
แม่มีผัวประก่อนเจ้าเด้อ
ใช่เปล่า ไม่ใช่ หรือเปล่า แต่ ที่ รู้
แม่ว่าข้อยจิเฮ็ดจั่งใดดี
คือ
คันเจ้าฮักเพิ่น
รัก
เจ้าก็ยอมรับไปโลด
เพียง คน เด
แต่ข้อียย้านว่า
ยว เรียบร้อย
มื้อหนึ่ง ความฮักมันสิจางหายไป ถ้าเป็นแม่
อันนะ
แม่สิเลือกอิหยัง
โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ระหว่างฮักและต้องห่าง
เวกูเวกูเวลตืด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 
แม่นว่าสิตัดใจตั้งแต่เทื่อแรกไปเลย
เวกูเวกูเวลตืดตืดตืด
ถ้าเป็นแม่
ไม่ต้องถามนะคะว่าใช้ไมค์อะไรในการอัดคลิปก็ใช้ไมค์เวลาไมค์หูฟังเนี่ยแหละครับ
แม่สิเต็มใจที่สิฮัก ถึงสิเจ็บปวดแม่ก็ยอม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ จ้าเขาก็รักเองโอเค
แม่นว่าสุดท้าย